ค่ะแต่ไม่เคยนั่งเฮลิคอปเตอร์มาก่อนนะคะ สิ่งแรกก็คือตื่นเต้นค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันใสจริงๆอะเห็นวิวที่มันเป็นภูเขาหิมะ สวยมากกว่าที่เราจะกลัวแล้วนะคะ แล้วพอไปถึงที่เราได้ขับรถอะค่ะหิมะก็แบบเป็นลานกว้างๆ ถึงมันจะลื่น สิ่งที่เราได้กลับมาคือเทคนิคดีๆนะคะในเรื่องของการขับรถบนหิมะ ได้เหยียบคันเร่งจนมิดเลยอะในการขับแข่งกันบนหิมะซึ่งไม่น่าจะได้ทำที่ไหนได้เลย ถ้าเราไม่ได้มาในงานนี้นะคะ ประทับใจจริงๆค่ะ งานนี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆค่ะ